สวัสดี เอฟ ซี ใส่หมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยในวันนี้ก็มีพระเครื่องสุดยอดพระเครื่องนะฮะแห่งปีแห่งยุคที่จะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินนะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรเวลาการจนธรรม สมเด็จมหาลาภเนื้อเงินเนี่ย ได้จัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดทำได้จัดสร้างขึ้นมาเมื่อวันที่สามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ เป็นเนื้อมวลสารของชนวน ชนวนสมเด็จพ่อปางห้ามสมุทรที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดสร้าง นะฮะเมื่อ ปีหกห้านั่นเองนะฮะ แสดงว่าการพุทธาภิเษกเนี่ยต้องผ่านพุทธาภิเษกมาขั้นต่ำสามวาระนะเพราะว่า เพราะว่าวาระแรกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะจะเอา ชนวนมวลสารเนี่ยให้แก่สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านพุทธาภิเษก แล้วก็วันพุทธาภิเษก นะฤกษ์เทฤกษ์ในวัน วันสมเด็จพ่อปางห้ามสมุทรนะแล้วก็มาพุทธาภิเษก สมเด็จ พ่อ องค์นี้ก็คือสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินนะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สามเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พุทธคุณก็ต้องบอกว่าในพระเครื่องรุ่นหลังๆเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบื้องบนท่านก็จะทำมาให้เป็นกรณีพิเศษนะเพื่อให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ในการป้องกันอันตรายในทุกๆอย่างแล้วก็ในการทำให้ มีชีวิต ที่คล่องตัวในการทำมาหากินกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคลาภต่างๆนานา พระเครื่องสมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงินนี้เนื้อเงินแท้ๆนะฮะ เป็นพระเครื่องรุ่นแรกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรเวลาการจนธรรมท่าน เปิดให้บูชาในราคาที่บอกว่าเป็นราคาเบาราคาบุญราคาเพื่อ พุทธบริษัททั้งหลายนะฮะสามารถจับต้องได้นะฮะโดยที่ไม่โดยที่สบายกระเป๋านั่นเองนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูป เคารพนะฮะ องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะทองคำองค์สมเด็จพ่ออุปถมทองคำปางจักรพรรดิแห่งวัดท่าขนุนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ยัน นะก็จะเป็นยันด้านกลางก็จะเป็นยันมหาลาภก็คือยันพระคาถาเงินล้านนะด้านด้านข้างก็จะ มียันนะพระคาถาเงินล้านนั่นเองนะมียันเป็นอักขระอักษรของพระคาถาเงินล้านนั่นเองทั้งหมดนะฮะ วัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะนี่สมเด็จมหาลาภเนื้อเงิน พุทธคุณก็ครบเครื่องในทุกๆด้านฮะไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาด นะมหาลาภมากนะแล้วก็มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมค้าขายดีนะกันสิ่งไม่ดีไม่งามกันคุณกันของกันพูดผีปีศาจทั้งหลาย นะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่มีไว้ในครอบครองก็พ่อพามีไม่กี่องค์แล้วฮะที่สำคัญก็ราคาก็ไม่แรงด้วยนะราคาก็เบา เป็น พระเนื้อเงินที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ เรียกว่าได้เมตตาในราคาที่ไม่สูงนะในราคาที่สบายกระเป๋านั่นเองท่านใดสนใจแอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินพุทธคุณครบเครื่องในทุกๆด้านในยุคนี้สมัยนี้ นะทั้งบูทั้งบุญ แอดไลน์สนใจแอดไลน์สอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผม